สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ PODCAST นะคะ Power Hour Creativity for All นั่นเองค่ะ รายการที่เรานะคะจะมาพูดคุยนะคะ แล้วก็แลกเปลี่ยนมุมมองนะคะ การนำเสนอไอเดียสร้างสรรค์นะคะ เพื่อการพัฒนามหาวิทยาลัยของเรานะคะ ไปพร้อมกับกลุ่มนิสิตพลังสังคมค่ะ วันนี้นะคะพวกเรานะคะก็อยู่กับแคนดิเดตนายกองค์การนิสิตนะคะ และอุปนายกคนที่ 1 ค่ะ กลุ่มนิสิตพลังสังคมค่ะ วันนี้นะคะพวกเรานะคะก็จะมาร่วมพูดคุยนะคะ เกี่ยวกับ Power for Creativity for All ค่ะ พลังสร้างสรรค์เพื่อทุกคนค่ะ
สวัสดีครับ ภูมินะครับ ภูมิฤพีศิลาลักษณ์ครับ จากคณะศึกษาศาสตร์ครับ ผู้ลงสมัครตำแหน่งนายกองค์การนิสิตพรรคพลังสังคมครับ
ครับ สวัสดีครับซีเกมนะครับธีรชนันท์โพธิกุสัยครับ ผู้ลงสมัครอุปนายกคนที่1นะครับกลุ่มนิสิตพลังสังคมนะครับ จากวิทยาลัยการเมืองการปกครองครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะ อยากจะให้ทั้งสองคนนะคะ ได้เล่าคร่าวๆนะคะ เกี่ยวกับ creativity นะคะ คืออะไรและก็มีแนวคิดอย่างไรบ้างค่ะ
นะครับสำหรับนโยบายหลักๆครับที่เราจะผลักดันในปีนี้นะครับ เราจะมีด้วยกัน 4 power นะครับ power แรกนะครับก็คือ power for improve นะครับ พลังเพื่อการเปลี่ยนแปลงและการปรับปรุงครับ power ที่ 2 นะครับ power for participation นะครับ and skill นะครับ พลังเพื่อการมีส่วนร่วมนะครับ
ครับสำหรับ power ที่ 3 นะครับ คือpower นะครับ for creativity นะครับ and development นะครับ คือ power เพื่อการสร้างสรรค์และการพัฒนานะครับ และ power ที่ 4 นะครับ คือ power for MSU Green นะครับ หรือ Green Campus นั่นเองครับ
ว้าว ฟังดูน่าสนใจมากเลยนะคะ งั้นเรานะคะไปเจาะลึกนะคะกับหัวข้อแรกกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้างนั่นเองค่ะ
โอเคครับสำหรับ power แรกนะครับ power for improve นะครับหรือพลังเพื่อการเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงนะครับ นโยบายหลักๆ ก็จะมีการยกระดับกิจกรรมนะครับให้เข้าถึงนิสิตมากยิ่งขึ้นนะครับโดยการจัดพัฒนากิจกรรมที่ดีอยู่แล้วให้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับต่อมานะครับจะเป็นการปรับเปลี่ยนการจัดสรรงบประมาณนะครับให้แก่กลุ่มนิสิตหรือ เป็นชมรมต่างๆนะครับให้เหมาะสมกับกิจกรรมนั้นมากยิ่งขึ้นครับผมโอเคต่อมานะครับจะเป็นอย่างที่3นะครับก็คือการผลักดันโครงการ Co-working Space ครับของ อาคารกลางพลาซ่านะครับชั้นที่2นะครับให้ นิสิตหอในครับหรือนิสิตทั่วไปนะครับได้ใช้สอยมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าเราจะได้เห็นนะครับว่ามันจะเป็นอาคารที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับ เราจะ สนับสนุนผลักดันให้มันใช้ประโยชน์มากยิ่งขึ้นครับ ต่อมานะครับจะเป็นการผลักดันให้ปรับปรุงนะครับ พื้นที่ปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับ พื้นที่สาธารณประโยชน์นะครับ ให้จัดกิจกรรมได้นะครับ ยกอย่างเช่น กิจกรรม MSU Art นะครับหรือกิจกรรม MSU Music Fest เป็นต้นครับผม
เยี่ยมเลยค่ะ แล้ว power ที่ 2 ของเราเลยคะมีอะไรบ้างคะ
ครับสำหรับ power ที่ 2 นะครับ คือ power for participation นะครับ and skill นะครับ ก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วเนาะมันเป็นพลังเพื่อการมีส่วนร่วมนะครับ แล้วก็ เพื่อการแสดงความสามารถนะครับของนิสิตนะครับ โดยที่เรานะครับจะมุ่งเน้นไปที่การมีส่วนร่วมของนิสิตและก็การแสดงออกหรือแสดงความสามารถของนิสิตนะครับยังไงนะครับก็คือเรานะครับจะเปิดพื้นที่หรือเปิดโอกาสนะครับให้นิสิตนะครับได้มีโอกาสได้มาออกแบบกิจกรรมนะครับกับพวกเรานะครับกลุ่มนิสิตพลังสังคมในการที่ได้เป็นองค์การนิสิตนะครับแล้วก็สะท้อนปัญหานะครับที่พบเจอในกิจกรรมต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ในอันที่2นะครับเราก็จะเปิดพื้นที่นะครับเสวนาหรือเวทีMSU Speak Up เหมือนกับในวันนี้นะครับจะเป็นคล้ายๆรายการ PODCAST นะครับให้นิสิตได้มาพูดคุยกับพวกเรานะครับกับองค์การนิสิตหรือว่ากับกลุ่มนิสิตนะครับว่าอยากให้องค์การนิสิตเป็นไปในรูปแบบไหน หรือว่าสะท้อนปัญหาที่เกิดขึ้นภายในมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับไม่เพียงแค่เป็นกิจกรรมนั้นๆนะครับอาจจะเป็นคณะนะครับหรืออาจจะเป็นสวนสาธารณะรอบๆมหาวิทยาลัยด้วยครับอย่างที่3นะครับคือการสร้างเครือข่ายสัมพันธ์นะครับโดยที่ ในปัจจุบันนะครับกลุ่มนิสิตพลังสังคมของเรานะครับก็มีเครือข่ายหลากหลายเครือข่ายเลยครับไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยภายนอกนะครับหรือเครือข่ายชุมชนนะครับเรานะครับก็จะผลักดันให้นิสิตนะครับได้มีโอกาสนะครับทำค่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นค่ายโรงชุมชนนะครับหรือเป็นค่ายสำหรับการพัฒนาการอาสาเป็นค่ายอาสานะครับสำหรับนิสิตนะครับให้มหาวิทยาลัยแต่ละมหาวิทยาลัยเนี่ยได้มีโอกาสมาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับแล้วก็เรานะครับเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อชุมชนอยู่แล้วนะครับเราก็อยากจะให้มหาวิทยาลัยของเรานะครับได้ลงชุมชนหรือได้มีส่วนร่วมนะครับเกี่ยวกับชุมชนมากขึ้นนะครับและต่อมานะครับเรานะครับจะผลักดันโครงการ MC of MSU นะครับคือการเฟ้นหาพิธีกรนะครับเพื่อมหาวิทยาลัยของเรานะครับโครงการนี้นะครับมันเคยเกิดขึ้นแล้วนะครับเมื่อหลายปีก่อนแต่ได้สูญหายไปนะครับเพราะว่าไม่มีคนสานต่อเนาะเรานะครับในฐานะที่เป็นกลุ่มนิสิตแล้วก็ที่จะก้าวขึ้นไปเป็นองค์การนิสิตนะครับเราก็อยากจะให้มีนะครับตัวแทนนะครับพิธีกรนะครับหรือ MC ประจำมหาวิทยาลัยนะครับก็เลยจะผลักดันโครงการนี้ให้กลับคืนมานะครับสำหรับโครงการต่อไปนะครับคือ โครงการสนับสนุนนะครับให้แต่ละชมรมหรือกลุ่มนิสิตหรือสโมสรนิสิตได้มีกิจกรรมร่วมกันนะครับเป็นเกี่ยวกับการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างมหาวิทยาลัยภายในมหาวิทยาลัยนั่นเองครับ
ว้าวดีมากเลยค่ะเพราะการมีส่วนร่วมนะคะที่ทำให้มหาวิทยาลัยของเรานะคะได้พัฒนาไปข้างหน้านั่นเองค่ะแล้ว power ที่3ของเราล่ะคะเป็นอย่างไรมีความน่าสนใจอย่างไรบ้างคะ
โอเคครับสำหรับ power ที่ 3 นะครับก็จะเป็น power for creativity ครับ and development นะครับก็คือพลังเพื่อการสร้างสรรค์และการพัฒนานะครับ โดยจะแบ่งย่อยๆได้เป็นนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือสนับสนุนนะครับการเปิดเวทีแสดงความสามารถนะครับของทุกเพศทุกวัยนะครับ ให้ได้ออกมาแสดงความสามารถนะครับ เช่นการโต้วาทีอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็น MSU Equality ครับเป็นต้น ต่อมานะครับจะเป็นการสานต่อโครงการติวก่อนสอบครับรายวิชาศึกษาทั่วไปครับที่มีอยู่แล้วครับแล้วก็จะ สานต่อให้มันมีต่อไปนะครับ อย่างที่3นะครับเป็นการสานต่อและพัฒนานะครับโครงการถนนคนมอ MSU Street Fair ครับให้พ่อค้าแม่ค้าได้เข้ามา ขายของในมหาวิทยาลัยของเราครับแล้วก็ให้นิสิตของเรานะครับได้เข้ามาจับจ่ายใช้สอยเป็นต้นครับผมต่อมานะครับเป็นการผลักดันการให้การสร้างคลินิกครับขออภัยการสร้างคลินิกเกี่ยวกับสุขภาพกายและสุขภาพจิตนะครับ โดยเราจะส่งเสริมเกี่ยวกับ การให้ความรู้ของนิสิตครับให้ความรู้กับด้านสุขภาพของนิสิตครับ โดยเราจะเพิ่มช่องทางทางด้านออนไลน์มากยิ่งขึ้นครับ ประมาณนี้ครับ
สุดท้ายนะคะเป็น power ที่ 4 ของเรานะคะที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะคะมีความน่าสนใจอย่างไรบ้างคะ
ครับสำหรับ power ที่ 4 นะครับพวกเรานะครับก็มองว่าสิ่งแวดล้อมนะครับก็เป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กับ power อื่นๆเลยนะครับเราจึงผลักดันนะครับ power ที่ 4 นะครับคือ power for MSU Green นะครับหรือ Green Campus for MSU นั่นเองครับโดยที่ข้อแรกนะครับเราจะมุ่งเน้นแล้วก็ผลักดันนะครับไปที่การทำค่ายอาสานะครับค่ายอาสาในที่นี้คืออาสาปลูกป่าหรือปลูกต้นไม้การจัดสวนหย่อมประจำคณะหรือประจำมหาวิทยาลัยนั่นเองครับและอย่างที่2นะครับเราก็จะผลักดันนะครับให้ แต่ละพื้นที่นะครับที่มีไฟฟ้าส่องสว่างไม่เพียงพอนะครับซึ่งผมคิดว่ามันเป็นประเด็นสำคัญมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สนามกีฬาพื้นที่ลานจอดรถแต่ละคณะนะครับหรือว่าเป็นแบบถนนนะครับภายในมหาวิทยาลัยรอบๆมหาวิทยาลัยก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับอย่างที่3นะครับเราก็จะผลักดันให้จัดตั้งคลินิกหรือศูนย์สำหรับการดูแลรักษานะครับน้องหมาน้องแมวจรจัดนะครับที่มี เขาเรียกว่าเป็นแมวจรจัดหมาจรจัดภายในมหาวิทยาลัยครับที่มาสร้างความเดือดร้อนให้กับพ่อค้าแม่ขายเอ่ยในกิจกรรมเอ่ยที่เขามีอุปกรณ์นะครับที่จะไปใช้แต่ว่ามันก็ผุพังเพราะว่า จากผลการกระทำของน้องหมาน้องแมวนะครับเราก็จะมีการจัดการนะครับในส่วนนี้ไม่ใช่แบบว่าเป็นการกำจัดนะครับจะเป็นการดูแลให้น้องมีที่อยู่อาศัยนะครับหรือว่าเป็นการรักษาโรคนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคติดต่อของน้องหมาน้องแมวเองนะครับในภายในมหาวิทยาลัยของเรานะครับโดยเราจะผลักดันให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเข้ามามีส่วนร่วมนะครับและอย่าง ต่อไปนะครับเราก็จะผลักดันนะครับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาจัดการนะครับเกี่ยวกับระบบท่อน้ำทิ้งหรือระบบการจัดการน้ำเสียประจำตลาดน้อยนะครับหรือโรงอาหารกลางของเรานั่นเองครับทุกท่านคงทราบดีอยู่แล้วนะครับว่า ตลาดน้อยของเรานะครับมีกลิ่นนะครับที่ไม่พึงประสงค์เนาะต่อการทานอาหารหรือว่าการใช้จ่ายนะครับใช้สอยการจัดกิจกรรมนะครับเรานะครับก็จะจัดหาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับให้มาตรวจสอบดูแลเนาะอาจจะเป็นเดือนละ 1-2 ครั้งอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็จะมีการคัดแยกขยะที่เห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นกว่าปัจจุบันอะไรประมาณนี้ครับ
ว้าว ครบทุกด้านจริงๆเลยนะคะ ก่อนจะจบรายการค่ะ อยากจะให้ทั้งสองท่านนะคะ ฝากอะไรถึงนิสิตนะคะ หรือว่าผู้ที่ฟังอยู่นะคะ แนวทางนี้หน่อยค่ะ
ครับสำหรับการฝากเนาะก็อยากฝากไปถึงนิสิตทุกๆท่านนะครับ เรา2คน3คนหรือพรรคของเราไม่สามารถทำให้นโยบายเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาได้ หรือสวัสดิการนิสิตหรือรวมไปถึงสิ่งแวดล้อมให้มันเกิดขึ้นมาได้ หรือสำเร็จไปได้ถ้าหากพวกเราขาดทุกท่านนะครับ เราก็ขอความร่วมมือนะครับกับทุกๆท่านนะครับ นิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามของเรานะครับ รวมไปถึงบุคลากรนะครับ ท่านอาจารย์นะครับ ให้มามีส่วนร่วมเนาะอันดับแรกนะครับก็คือออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งกันก่อนนะครับอันดับแรกใช่ครับ
อ่าถูกต้องครับ โอเคครับแล้วก็สำหรับวันที่ 7 มีนาคมนี้นะครับ เลือกตั้งองค์การนิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามครับบัตรสีเหลืองเลือกเบอร์2กลุ่มนิสิตพลังสังคมขอฝากไว้ด้วยครับ
นะคะขอบคุณมากค่ะที่ร่วมมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะหวังว่าทุกท่านนะคะก็จะได้รับไอเดียดีๆนะคะแล้วก็แรงบันดาลใจกลับไปเหมือนกันค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะ MSU Speak Up ตอนต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ